สวัสดีครับ Home Buyers Guide วันนี้นะครับอยู่กับผมภัทร - นภัทรครับผมพาคุณมาอยู่กันที่โครงการใหม่ที่อยู่ในย่านของรังสิตคลอง 3 นะครับโครงการนี้ผมชอบมากเลยทุกคนจะเห็นนะครับว่ามีการผสมผสานความเป็นธรรมชาติที่มีความสงบร่มเย็นแล้วก็ร่มรื่นเข้ากับไลฟ์สไตล์ที่ดูโมเดิร์นได้อย่างลงตัวมากๆครับที่สำคัญโครงการนี้เขาใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยแหละครับ โดยโครงการนี้เป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝด Nature's Lifescape นะครับก็อิงแอบธรรมชาติอย่างมีสไตล์ ด้วยการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Elements of Nature ที่โครงการนี้ Patreeda Avenue คลอง 3 ครับ โดยที่นี่นะครับพัฒนาบนที่ดินประมาณสัก 26 ไร่กว่าๆนะครับมียูนิตทั้งหมด 153 ยูนิตครับแบบบ้านจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับแบบแรกเลยก็คือ Grove เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ พื้นที่ใช้สอย 168 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 52.5 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ 2 ที่จอดรถครับ แบบบ้านต่อมานะครับมีชื่อว่า Nest เป็นบ้านแฝดทรงอิสระผนังเนี่ยไม่ติดกันด้วยนะ เป็นดีไซน์ใหม่ที่มีพื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 37.5 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ 2 ที่จอดรถครับ และบ้านทุกหลังของที่นี่นะครับก็มีการลงเสาเข็มเอาไว้ให้เท่ากับตัวบ้านครับทำให้รองรับกิจกรรมต่างๆ ได้ในอนาคตครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านนะครับผมพาทุกคนมาดู Clubhouse หรือว่าส่วนกลางก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนกลางตรงนี้มีความใหญ่มากจริงๆนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมกันมาทั้ง2ไร่ด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ โดยจุดแรกที่ผมพามาดูก็จะเป็นโซนของ Clubhouse หรือว่าตรงนี้เราเรียกว่าเป็น Harmony Lounge ครับ ก็เหมือนเป็น Clubhouse ส่วนกลางที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติทำให้คุณเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้ให้ feeling เหมือนว่าเราได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีความสงบแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยแหละครับ Green Sanctuary นะครับสวนขนาดใหญ่ที่โอบล้อม Clubhouse แล้วก็ยังมี Jogging Track พร้อมสนามเด็กเล่นรอบ ๆ ด้วยแหละครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าผู้ออกแบบตั้งใจออกแบบให้พื้นที่ส่วนกลางของลูกบ้านมีความเป็นส่วนตัวสูง โดยออกแบบให้เป็นสวนเป็น shape ตัว U ครับ ก็โอบล้อมส่วนของ Clubhouse และยังมี Co-living Space ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัสดุจากธรรมชาติครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามีทั้งหิน ไม้ กรวด แล้วก็น้ำทำให้รู้สึกผ่อนคลายเมื่อคุณได้มาใช้งาน Natural Fit Pool and Gym นะครับสระว่ายน้ำระบบเกลือ แล้วก็ฟิตเนสที่ก็เชื่อมต่อไปกับธรรมชาติ และยังให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าผู้ออกแบบตั้งใจออกแบบให้พื้นที่ส่วนกลางของลูกบ้านมีความเป็นส่วนตัวสูง โดยออกแบบให้เป็นสวนเป็น shape ตัว U ครับ ก็โอบล้อมส่วนของ Clubhouse โดยที่ก็มีส่วน Co-living Space จะอยู่ฝั่งถนนภายในโครงการทำให้ Space แบ่งกันได้อย่างชัดเจนครับ เหมือนประโยคที่ว่า privacy is luxury ครับ โดยบริเวณส่วนกลางตรงนี้นะครับทางโครงการยังมีการติดตั้ง solar rooftop กันมาด้วยนะครับทำให้เราประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ผมว่าเข้ากับคอนเซปต์ธีมของโครงการเลยคือว่าต้องการให้เราใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็รักโลกมากยิ่งขึ้นด้วยแหละครับ นอกจากจะให้ความสำคัญกับส่วนกลางแล้วนะครับที่นี่ยังให้ความสำคัญกับระบบรักษาความปลอดภัยกันด้วยนะครับก็จะมีพี่รปภดูแลตลอด 24 ชั่วโมง มี CCTV แล้วก็การเข้าออกโครงการเนี่ยก็จะเป็นการอ่านป้ายทะเบียนครับเพราะฉะนั้นเวลาที่รถของคุณลงทะเบียนกับโครงการไว้แล้วนะครับก็สามารถขับผ่านเข้ามาประตูก็จะเปิดให้แบบออโต้เลยก็ง่ายมากๆเลยนะครับสะดวกแล้วก็สบายกับลูกบ้านเลยนะครับค่าส่วนกลางอยู่ที่ 30 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูแบบบ้านที่มีชื่อว่า Grove กันนะครับก็เป็นบ้านเดี่ยวนะครับก่อนจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านผมขอพาดูรอบๆก่อนแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถ 2 คันด้วยกันนะครับโดยโครงการเนี่ยก็จะให้หลังคาจอดรถมาด้วย แล้วก็พอเราซื้อปุ๊บเนี่ยก็จะมีประตูบานเลื่อนอัตโนมัติมาให้บริเวณนี้กันด้วยนะครับรอบๆบ้านเนี่ยปลอดภัยมากนะครับเพราะว่ามี CCTV 1 จุดตรงนี้แล้วก็ข้างบ้านอีก 1 จุดครับโดยบริเวณบ้านนะครับก็มีการยกสเต็ปขึ้นมาด้วยแหละครับประตูที่ให้ก็จะเป็น digital door lock 4ระบบด้วยกัน ก็มีทั้งรหัสมีสแกนลายนิ้วมือ มีการ์ด แล้วก็กุญแจครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับก็จะเห็นเลยว่านี่มันเป็นการเชื่อมต่อ Space เอาไว้ทั้งหลังเลยนะครับในบริเวณชั้น 1 พื้นถึงเพดานเลยนะครับสูง 2.55 เมตรด้วยกัน จุดแรกที่ผมชอบมากเลยคือตรงนี้ นี่ครับจะเป็น foyer ก็คือว่าเป็นการเล่น step นะครับตรงนี้ก็จะ drop step ลงไปหน่อยหนึ่งทำให้เวลาที่เราเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยเราสามารถนั่งถอดรองเท้า ตรงนี้ได้ แล้วก็วางรองเท้าไว้ตรงนี้ เราค่อยเดินเข้าบ้านพวกฝุ่นต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ปลิวเข้าไปภายในบ้านก็ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ขอใส่หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่เป็นรองเท้าภายในบ้านนะ เดินเข้ามาเราจะเจอกับโซนของ living area ครับ ก็เชื่อมต่อกันไปถึง dining แล้วก็ pantry เลยเลยครับ ตรงนี้มี พื้นที่นะผมว่าเหลือแบบเยอะมากนะฮะ เราจะเห็นว่าวางโซฟารูปตัว L shape แบบนี้นั่งกัน 3-4 คนสบายๆกันได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะทำทีวีจอใหญ่กว่านี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมว่า ประมาณนี้น่าจะกำลังดี เพราะว่า space การดูทีวีกับตรงโซฟาเนี่ยผมว่าเท่านี้ กำลังโอเคมากเลยแหละครับ เชื่อมต่อมายัง dining area นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่าครอบครัวน่าจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าบริเวณฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้จริงๆจะเป็น กำแพงนะครับ แต่ว่าโครงการทำให้ดูว่านี่อาจจะเปลี่ยนเป็น glass house ก็ได้ เพราะว่าบริเวณรอบๆบ้านอย่างที่บอกกันไปว่าโครงการลงเสาเข็มเอาไว้ให้เท่ากับตัวบ้านเลยนะครับ ตรงนี้เองนะครับเราจะเจอกับโซนของ pantry โดย pantry เองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณหลัง pantry ตรงนี้จะเป็นโซนของลานซักล้างที่ก็ทอดยาวไปบริเวณหลังบ้านนะครับ ก็จะมีประตูเนี่ยกั้นเอาไว้ ทุกคนลองนึกภาพตามนะว่าตรงนี้จะเป็นกำแพงกั้นแล้วก็มีประตูสไลด์เลื่อนออกไป แต่ว่าโครงการทำให้ดูว่าเราสามารถทุบพื้นที่ตรงนี้แล้วก็รวมกันเอาไว้ให้กลายเป็น pantry หรือว่าใครทำอาหารจริงจังเนี่ยอาจจะกั้นตรงนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็ทำเป็นต่อเติมออกไปข้างหลังทำเป็นครัวปิดเนี่ยก็ทำได้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ จุดหนึ่งด้านล่างที่ผมว่า ห้องนี้ผมน่าจะได้ใช้บ่อยมากเลยคือห้องอเนกประสงค์ครับ เราจะปรับเปลี่ยนได้ตามฟังก์ชันของเราต้องการเลยนะ จะทำเป็นห้องฟิตเนสแบบนี้ที่โครงการทำให้ดูก็ทำได้ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นห้องสตูดิโอห้องทำงานเนี่ยผมว่าก็เหมาะมากเลยแหละครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ห้องน้ำบริเวณข้างๆตรงนี้ได้เลยแหละครับ แต่ว่าความเจ๋งของโครงการนะครับยังมีอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Smart Switch ที่เปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือ Smart Home ควบคุมระบบต่างๆ ภายในบ้านได้ด้วยมือถือเช่นเดียวกันครับ มี Home Security ครับก็จะมี Magnetic Sensor ครับบริเวณชั้น 1 ทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างครับ ถ้าเกิดมีการงัดแงะระบบไซเรนก็จะดังขึ้น แล้วก็จะมีระบบ Security Plus ที่ระบบจะส่งพี่ๆรปภที่ป้อมยามมาดูแลอย่างรวดเร็ว ก็เป็นการช่วยเหลือลูกบ้านได้อย่างทันท่วงทีครับ โดยบันไดตรงนี้นะครับก็ให้เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับทำให้แข็งแรงมากแล้วก็ปิดผิวด้วยไม้ยางพารานะครับตรงนี้เองเราจะเห็นว่ามีช่องแสงอีกหนึ่งช่องบริเวณนี้ทำให้เวลากลางวันอย่างเช่นตอนนี้ผมถ่ายมาสักเที่ยงๆนะครับเราไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับก็ช่วยประหยัดไฟไปได้ด้วยนะครับ โดยชั้น 2 นะเราจะมีอยู่ 3 ห้องนอนด้วยกันนะครับก็จะมีห้องนอนรอง 2 ห้อง แล้วก็ห้อง Master Bedroom ครับ นี่เลยครับสมแล้วที่เป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับเพราะว่ามี Space ค่อนข้างจะเยอะเลยนะแล้วก็ Floor to Ceiling เนี่ยก็สูงขึ้นด้วยนะครับสูง 2.65 เมตรเลยแหละครับโดยเราจะเห็นนะว่าเราจะมีพื้นที่ Space เหลือมากพอบริเวณข้างเตียงจะวางโต๊ะหัวเตียงจะมี Decoration ต่างๆเนี่ยเอามาวางก็ทำได้เลยนะครับแต่ว่าจุดที่ผมชอบในห้องนี้คือเราได้แสงเนี่ยรอบด้านเลยนะครับว่าจะเป็นทั้งตรงส่วนของปลายเตียงที่หันออกไปทางข้างบ้านนะครับหรือว่าด้านหลังตรงนี้จุดนี้ คือปกติเราจะเห็นระเบียง balcony ทั่วๆไปก็จะกั้นแค่ตรงนี้ข้างนอกก็จะเป็นโซนของ outdoor ใช่ไหมอันนี้ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่าอาจจะทำให้มันมีฝุ่นบ้างแหละ หรือว่ามีพวกเรื่องของความสกปรกต่างๆบ้างแหละ แต่ว่าที่นี่เขาทำให้เหมือนคิดมาแล้ว คือทำเป็นพื้นที่ของ semi outdoor เพราะฉะนั้นเราจะปิดตรงนี้ก็ได้เวลาที่เราจะนอนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราจะออกไปทำงานข้างนอก เราแค่เปิดไว้แล้วก็ใช้แอร์ร่วมกันกับภายในห้อง Master Bedroom ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ใครชอบถ่ายรูปผมว่าเนี่ย Instagrammable มากๆเลยนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่คนที่เสื้อผ้าเยอะผมว่าคุณต้องถูกใจแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเขาก็ built in มาให้เป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยแบบนี้กันเลยนะครับบริเวณนี้เองก็เชื่อมต่อไปยังห้องน้ำครับโดยห้องน้ำเองเนี่ยก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็มีฉากกั้นไว้ให้อย่างชัดเจนครับ ห้องนอนที่2นะครับยังคงเป็นห้องที่หันออกทางหน้าบ้านครับห้องนี้จะได้แสงธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับจากทางหน้าบ้านแบบนี้แล้วก็ทางข้างบ้านด้านหลังด้วยนะครับโดยห้องนี้เองนะครับก็ถ้าเกิดนึกว่าทำเป็นห้องนอนของลูกๆเนี่ยก็ต้องบอกเขาอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะอย่างเช่นการวางเตียงเนี่ยก็มี space เหลือมากพอจะวางเตียงเป็น5ฟุตหรือว่า6ฟุตเนี่ยก็ยังทำได้เลยนะครับอย่างถ้าเกิดเป็นตัวผมก็ผมว่าเตียงไซส์เนี้ยมันเหลือๆแล้วนะแล้วก็ยังทำให้มี space เนี่ยเหลือบริเวณรอบห้องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะจะทำเป็นตู้ built-in แบบนี้จะมีตู้ปลายเตียงเอาไว้วางทีวีก็ยังคงทำได้ครับ มาปิดท้ายกันนะครับที่ห้องนอนที่3นะครับคือถ้าเกิดใครที่อาจจะมีลูก2คนอะไรแบบนี้ก็ทำห้องนี้ให้กลายเป็นห้องของเขาอีกห้องหนึ่งก็ทำได้เลยนะแต่ว่า อย่างที่โครงการทำให้ดูว่าโอเคเราอาจจะมีลูกคนเดียวใช่ไหมห้องนี้ก็ทำเป็นห้องทำงานหรือเอาจริงๆถ้าเกิดเมื่อกี้เราบอกว่า walk-in closet เรามันใหญ่ไม่พอผมว่าห้องนี้เหมาะมากกับการทำเป็นห้องแต่งตัวนะครับแล้วจะทำไอแลนด์วางไว้ตรงกลางเนี่ยก็ได้เลยนะหรือจะทำเป็นโซนของการแต่งหน้าบริเวณนี้ก็ยังคงทำได้อยู่คุณผู้หญิงน่าจะชอบมากเพราะว่าได้แสงธรรมชาติแต่งหน้าเนี่ยสวยอย่างแน่นอนเลยแหละครับโดยบริเวณชั้น2นี้นะครับจะมีห้องน้ำส่วนกลางอยู่1ห้องก็ใช้กันระหว่างห้องนอน2แล้วก็ห้องนอน3ครับ พูดถึงทำเลที่ตั้งกันบ้างนะครับโครงการนี้อยู่บริเวณถนนเลียบคลอง 3 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับโดยก็เชื่อมต่อดอนเมืองโทเวหรือว่าถนนวงแหวนรอบนอกได้ง่ายๆเลยใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเมกะโฮมบิ๊กซีคลอง 3 ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใกล้มหาวิทยาลัยรังสิตโรงเรียนนานาชาติสยามแล้วก็ใกล้กับสถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงพยาบาลเปาโลรังสิตโรงพยาบาลแพทย์รังสิตแล้วก็โรงพยาบาลภัทรธนบุรีครับ นี่แหละครับคือโครงการภัทรีดา อเวนิว คลอง 3 นะครับที่เป็นโครงการที่ผมว่าเราไม่ได้เห็นโครงการแบบนี้บ่อยๆในย่านนี้นะครับถ้าเกิดถามว่าผมชอบอะไรกันบ้างต้องบอกว่าผมชอบหลายอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่ขับเข้ามาในโครงการปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เจอเลยคือความสงบครับเพราะว่าบริเวณด้านนอกโครงการเราจะเห็นว่ามีทั้งร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในโครงการปุ๊บเนี่ยเหมือนโครงการเนี่ยเขาตั้งใจคิดไว้ให้แล้วว่าพอคุณกลับบ้านปุ๊บเนี่ยเขาอยากให้คุณได้อยู่ใกล้กับธรรมชาติแล้วก็มีความสงบความร่มรื่นอะไรประมาณนั้นนะครับนอกจากนั้นในรูปแบบของบ้านเนี่ยก็มีเลือก2แบบด้วยกันแบบที่ผมพามาดูคือ Grove นะครับแบบนี้ก็ราคาเริ่มต้น 4.8 ล้านบาทก็จะเป็นบ้านเดี่ยวที่ฟังก์ชันครบครันมากๆเลยนะครับแต่ว่าใครที่บอกว่าอยากจะลดราคาลงมาหน่อยหรือว่าอาจจะบอกว่าอยากจะได้เป็นบ้านแฝดซึ่งบ้านแฝดที่นี่เป็นบ้านแฝดที่ดีมากคือเป็นบ้านแฝดที่ผนังเนี่ยอิสระออกจากกันก็คือว่าผนังเนี่ยปกติเราจะเจอปัญหาเนาะเราซื้อบ้านแฝดปุ๊บเนี่ยผนังติดกันปุ๊บอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเสียงจากข้างบ้านบ้างแหละอะไรแบบนี้แต่ว่าโครงการนี้พอผนังไม่ติดกันปุ๊บก็แก้ปัญหาเหล่านั้นไปได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ราคาเริ่มต้นดีมากด้วยนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3.8 ล้านบาทเท่านั้นเองครับแต่ แน่นอนถ้าคุณมาจากรายการ Home Buyers Guide นะครับก็บอกทางโครงการได้เลยก็จะมีส่วนลดพิเศษต่างๆอีกมากมายเลยรวมถึงมีโปรโมชั่นให้กับคุณด้วยเลยครับตามนี้เลยครับ และนี่ครับกับรายการ Home Buyers Guide วันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจหรือว่าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ได้ด้านล่างในคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณกำลังหาบ้านฝากไว้ด้วยที่เว็บไซต์ของเรา home.co.th ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ